สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เราพามาดูเกม Archeland นะครับ ที่จะเปิดในเซิร์ฟเกาหลีในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลา 9 โมงเช้า ตอนนี้เขาเปิดให้โหลดในคูแอปไว้แล้วล่วงหน้านะครับ นี่เขาจะมีเวลาบอกไว้ก็คือ เดือน 12 วันที่ 7 เวลา 11 โมงของเกาหลี ซึ่งมันจะตรงกับ 9 โมงเช้าบ้านเรานะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับ จะเป็นเกมแนว SRPG นะครับ จากผู้สร้างเดียวกับเกม Langrisser นะครับ ที่เปิดมาเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ เป็น Turn-based ที่แบบเป็นตารางนะ แล้วก็ภาพ cutscene ตัวละครนี่จะสวยมากนะครับ อันนี้ก็น่าจะทำภาพมาแบบเอี่ยมเลยอะเนี่ย ดูจาก cutscene skill อันนี้เป็นแบบเหมือนวิดีโอรีวิวคร่าวๆของเกมนะครับ ก็เป็น launcher ของตอนเริ่มตอนก่อนเข้าเกมนั่นแหละนะ โดยเบื้องต้นนะครับ ตัวเกมน่าจะเป็นภาษาเกาหลีนะ แต่ไม่มีปัญหาเพราะเรามีตัวแปล <laughs> ก็เห็นก็บอกว่าเริ่มต้นวันแรกเนี่ยเขาจะแจกอะไรเนี่ยกล่องของขวัญเครื่องหอม 1 อันกุญแจสวรรค์10 อันน้ำค้าง 1 ทอง 3,000 นะครับ แล้วก็เหมือนจะมีตั๋วสุ่มเลือกตัวละครระดับ SSR ได้ 1 อันนะครับ อันนี้จะเป็นรางวัลตอนเริ่มต้นเข้าเกมนะครับเดี๋ยวไปดูกิจกรรมของมือใหม่ มันจะมีกิจกรรมแล้วก็ตู้กาชา คือเขาบอกข้อมูลรายละเอียดไว้คร่าวๆแล้วแหละ เดี๋ยวเราไล่ดูทีละอันกันนะครับ กิจกรรมของมือใหม่นะครับ อันนี้เขาจะน่าจะเริ่มมาตอนสร้างเกมเลยนับจากวันที่สร้างตัวละคร มันจะมีภารกิจ Hawk Knight ของโคเรียดันเดลอนดีเดลอนอะไรตัวนี้อยู่นะครับ ก็ 7 วัน ก็ถ้าทำได้ครบจะได้รับเดี๋ยวนะ มันเขียนภารกิจพิเศษของโนล่าจะได้รับกุญแจปกป้องสวรรค์ login ครบ 7 วันก็จะได้รับ SS SSR อะไรไม่รู้ 1 อันน่ะบนหมวกกันน็อก <laughs> มันน่าจะเป็นตัวละครนะครับตรงนี้นะ เพราะว่าของเกม Langrisser เนี่ยก็เคยมีไอตัวเชอรี่ใช่ไหมที่เป็นตัว SSR ที่ทำภารกิจได้ครบใน 7 วันนะครับเดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งข้างล่างกิจกรรมมือใหม่ที่เขาจะมีอีกก็คือ ถ้าทำเลเวลตามที่เขากำหนดได้ก็จะได้รับของขวัญแล้วก็ 21 วันหลังสร้างตัวละคร อันนี้น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ให้กับตัวละคร SSR แล้วก็ตู้กาชามันจะมี ตู้อะไรเนี่ยฮีโร่ SSR Six Heart Nola แล้วก็ลีน่าเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนี่คืออะไร SSR Charlotte นักดาบหญิงในสายลม นี่น่าจะเป็นตู้ pick up หรือเปล่า ตัวนี้น่าจะโหด ดาบของฉันจะพิสูจน์เองอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการสำรวจอะไรข้างล่างนั่น ไอ้สำรวจนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบสำรวจนะครับของการเล่นเกมก็ถ้าเราไป ตอบคำถามแบบสำรวจอะไรพวกนี้ก็น่าจะได้ของรางวัลเนาะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ช่องเราน่าจะเอามาเล่นนะเพราะว่าผม ชอบเกมเก่าของค่าย Zlong อยู่แล้วอย่าง Langrisser นะครับอันนี้เขามาทำเกมใหม่ซึ่งก็เป็นแนว SRPG เป็นตาราง คล้ายๆหมากรุกญี่ปุ่นนะแล้วก็อันนี้ก็จะสนใจอยู่แล้วเป็นปกตินะครับส่วนเรื่องปัญหา เกี่ยวกับเรื่องภาษาอาจจะมีนิดหน่อยแต่เดี๋ยวเราก็นั่งแปลแล้วก็เป็น guideline คร่าวๆได้ ก็เดี๋ยวยังไง ใครที่สนใจนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ใน Cool App แล้วเดี๋ยวเจอกัน วันพรุ่งนี้เนาะ9 โมงเกมเปิดน่าจะได้เข้าไปลองเล่นพร้อมกันถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องอะไรนะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้แบบเอายืนยันบัตรประชาชนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็น่าจะได้เล่นกันนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจบเอาไว้เท่านี้ละกันหากใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากลองเล่นเกมนี้เดี๋ยวลองมาดำน้ำไปด้วยกันก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ